เดี๋ยวแปดมันจับเข้าไปอ่ะ กูจะยิงมัน
เจ็ดห้า
เท่าไหร่นะ
เจ็ดห้าเขาเลือด
เฮ้ยเฮ้ยเลือดเข้าเลือดเลยอ่ะ
แปดแปด เจ็ดเก้า
มึงยิงมึงยิงใครอ่ะตัวอะไรอ่ะ
สองตัว
เมียนตีป่ะเอื้อ
มีมี
เอาแตกละ ล่วงหนึ่ง มีคนอยู่ข้างบน
เออมีแก๊สด้วยบ้านนี้แก๊สใครไม่รู้ระวังนะ
แก๊สมัน ต้องขึ้นไปข้างบนเอื้อกูขึ้นยังไง ดี
ขึ้นยังไงล่ะ
เออคือแต่ไม่ทับกันพอดีเป๊ะเลย
อืมเฮ้ยข้างบนมี
ผมนึกว่าคุณแป้งได้คิว
ในสไลด์มี
ก่อแตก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  เอ่อเขาติดก่อแตก
ข้างบน ร้อยล้มหมดเลยล้มหมดเลย
เฮ้ยหาเอ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอื้อเดี๋ยวกูอยู่ข้างบนยิงไม่ได้ หลบนี้ก่อน
เฮ้ยไม่มีรถทอง
ไม่ได้ไม่ได้ซ้ำอยู่ต้องยิงให้ผมก่อน
เอื้อยิงเอื้อยิง
ไล่หลังกูมาเอื้อ
เข้ามาเข้ามาเข้ามา แปดแปด ล้ม
ล้มเหรอ
ล้มล้ม
เฮ้ย
เข้าแม่งสักทีดิ
ระวังขวาแค่มีขวาด้วยนะ
ไปหนึ่ง กูยิงตัวหนึ่ง เอื้อเอื้อระวัง
ช่วยหน่อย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 
ตัวหนึ่งชาร์จชาร์จอยู่
เฮ้ยโอ้โห
โอเค
ล้ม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 
ล้ม ข้ามมาข้างแม่ง
เฮ้ยพัทเดอร์ฉันเทคดาว
ข้างหลังข้างหลังเพื่อน
กูตามมา หลังอยู่
ก่อแตกข้างล่าง เออ
เฮ้ยอีกตัวหนึ่งเฮ้ยอีกที่หนึ่งนี่
ตายแล้ว
เอาทำไมอ่ะ
เรียบร้อย
โอ้โหอะไรปล่อยมันมายิงฉันได้ไงเนี่ยฉันกำลังยืนเทคดาวอยู่นะ
ผมก็ตามหลังมันมาแป้งมันวิ่งหนี
เฮ้ยมันยิง ตามมา ตามมานั่นน่ะตามมานั่นน่ะ เอ้า
ลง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  ต่อแตก
ลบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตรงนี้เมาแก๊สเมาแก๊ส ข้างบนข้างบน
หมด
อีกอีกตีหนึ่งอีกตีหนึ่งมาเอื้ออีกตีหนึ่งมาอันนี้ของใครวะดูกูจังเลย เอาคุณแป้งไม่ได้มากับเราอะเอื้อ
สองตัว แล้ว ตัวนึงแล้ว มีคนลงมา ใจได้
แป้งเป็นแก๊สแป้งวิ่งได้เอื้อ ไหนวะ
ล้ม
กูจะล่วงเหมือนกันเอื้อ สแกนได้ปะเอื้อมองไม่เห็นเลย
ข้างในข้างใน ล้ม
ไหนวะ
วิ่งวิ่งเข้ามาด้วย
นี่ไงด้านหน้าเอื้อ
เฮ้ยนี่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 
นี่ด้านหน้า ยิงได้ปะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ ก็แตกก็แตก
กูกำลังขึ้นไป ตรงไหนชั้นนี้ป่ะ ไม่เห็นเลย นี่ไงเอื้อตรงนี้ชั้นนี้
ล้ม
ไหนวะ
ล่างล่างชั้นหนึ่ง
เอา เอามีแค่นี้เหรอ
นี่ไง
Spotted a numpty over there.
ยิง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 
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมีคนครับ
เออว่ะ มันตีไปเรื่อย
Watch out, dears.
โอ้ยเอื้อมยิงยิง ข้างหลังข้างหลังระวังข้างหลัง เฮ้ยก่อแตกก่อแตก มีคนโดนไฟด้วยตัวที่ตัวที่ติดฉันตามไป
Numpty right here.
โอ้ย
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ตามให้ตามให้
เจ็บหนักเจ็บหนักบนหลังคา
ไปหนึ่งถอยก่อน รีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อ reposition ไปหนึ่ง เมื่อกี้เดินยิงมั่วไปหน่อยวะ
Shield recharging.
<laughs> มั่วจริง
คุณแป้งกูได้ข้าวเนี่ย
เฮ้ยยิงให้ด้วยยิงให้ด้วย
อ่ะแล้วคุณแป้งจะย้ายมาทำไมวะอยู่ได้ไงตรงนั้นกัน
ไม่อยาก
ก็แตก
เออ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 
เพื่อจะเย็นเดี๋ยวก็ตายหาแล้ววิ่ง
Shield recharging.
ขออะไรเพิ่มหน่อย
ได้เอื้อ เอ้ยไม่มีว่ะ
มีละ
เปิดประตูให้หน่อย
Care package dropping from low orbit.
ตรงไหนคุณแป้ง
Hooligan on top of us. Grenade!
แปดสิบแปดแปดแปดเออ
ล้ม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 
เฮ้ย
Got him. Just need a wee pick me up.
ได้เอื้อ
ระวังข้างบนนะ
ต้องฆ่ามันก่อน
Reloading.
ตรงเนี้ย
Spotted a bomb pot over there.
สองร้อยเมตร
บ้านนี้เด็
ไปดูไปดู บ้านนู้นบ้านนู้นบ้านนู้น
Oh my, an enemy.
เฮ้ยมีสองตีเหรอ
บ้านนี้เอื้อ
สองที่
Eyes sharp. The ring's near and
ไป เปิดประตู
เอ๊ะให้มันโดนมันโดนยิงอยู่นะประตูกูไม่เปิดประตูให้มันโดนยิง
จะแตกละกระม่วง ตัวนี้
Spotted what we science folk call a baddie.
ไลท์ไลท์เหลือไหมวะ โอเค
เหลืออยู่อะ
เพียงพอได้ละได้ละเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
Ten seconds, ring's close.
จี้ไหม เปิดประตูมันเฉย
ไอ้กวนตีนมันนะ
เวนเอ้ย
มันล็อกประตูสองบานแล้วอะ
ไม่เข้าเลยดิ
มันไม่ มันเออไม่ยอมให้กูเข้าว่ะไอเวนเอ้ย
เฮ้ยวงมาเพื่อนกลับมาก่อน
เออ
เท่านี้นะ
Reckon we should head here.
ตรงนี้อยู่ได้
เข้าได้ปะเนี่ย
ตรงนี้อยู่ได้ ได้วะได้วะ ตอนนี้วะ
Fancy a wee stroll this way?
โอ้โหบ้านแม่งโล่งชิบหาย
นิ่งๆเรา เพื่อแต่ก็ต้องอยู่อ่ะ
บ้านนี้มีคนด้วย
ปิดประตูได้ปะปิดประตูได้ปะ
ปิดอะปิดได้อยู่แต่แบบ
ปิดประตูฝั่งนี้เว้ย
<laughs> มันก็
ปิด
เฮ้ย
ออกไปสิ
ประตู
นั่นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวกูปิดเอง
มันบวกกันยับ บ้านนี้เต็ม
กูรอยิงอยู่ ที่ประเทศตรงนั้น
Got a hooligan over here.
ไออันนี้อยู่กี่ตัววะมีวาคารี่ตัวนี้เป็นวาคารี่อ่ะ
ใช่ใช่ที่ประเทศ สอง ตัว
Numpty there. This could get interesting.
นึงนะมีวาคารี่กับตัวอะไรวะ
อยู่บนหลังคาคุณแป้งไปเอาปะ
ไม่กูเห็นแค่ตัวเดียวเดี๋ยวเอื้อเพิ่งขอดูก่อน
ไปเอาปะไปเอาปะ
มันเป็นวาคารี่แค่ตัวเดียวอ่ะ
ใช่ใช่กูปาขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่วะ เออ จริง
เฮ้ย
ครับไป
ได้ยินเสียงข้างๆเอ้ยหรือว่าเสียง
เวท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 ตรงนี้
Spotted an enemy over there.
ก็แตกจะตายร้อยหนึ่งหน้าหน้าบ้านหน้าบ้านเพื่อนหน้าบ้าน เออ
เอามันมาอยู่ตรงกูนี่หว่า
เออดิ
เออ
กูยิงก่อแตกไปแล้ว กูเองแล้วกัน
กู เอามันตั้งแต่เมื่อไหร่
ปืนพกอะไรบ้างพกอะไรบ้าง
<laughs> เวทมันหนีมาเลยแก
ไอ้บ้าเอ้ย
กูยิงก่อแตกไปแล้วเมื่อกี้
อยู่เดียวอยู่จะหน้ากูช็อกเลยจริง
เออมันเข้าบ้านมาแล้วเนี่ย
Numpty spotted.
ปิดเลย
ล้ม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  ล้มล้มล้ม
หมดเดี๋ยวตรงนั้น บ้านนั้น
นี่นี่นี่เอื้อ
อยู่ข้างใน
ตัวหนึ่งหนึ่ง
ตายแล้วจะตายแล้ว
ล้มล้ม ล้มสองล้มสองล้มสอง
ผมจำไม่ได้ตัวหนึ่ง ไป
จะตายจะตาย
ยืน กูกลางโล่งให้เออ สวยแม่สวยสวยสวยเปลี่ยนเกาะเลยได้ป่ะ เออ
เออไว้ใจได้
Mine for anyone who wants it.
เออ
ใจเย็นเลยนะเมื่อกี้
You are the Apex Champions.
เข้ามาเวทยืนปั๊มก่อนข้างตีเพชรเลย